อัญเชิญเรามาแล้วขอบใจเพื่อนกำลังมาเพื่อนเดี๋ยวเราลงแถวๆนายเลยเพื่อนแน่นอนเพื่อนพอลงมาปุ๊บเราก็เกือบตายนะจำไม่ผิดอะ
They call me a god. They call me a god.
โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนี่เป็นไงวันนี้ผมโดดมาพร้อมกับคนที่ชื่อเพชร 430 นะครับหรือ C3O นะครับผมนะคลิปนี้ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเสียงผมในคลิปนะครับผมนะผมก็พยายามจะเปิดไมค์คุยกับเขาอยู่นะกับเพื่อนได้ยินเราไหมเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้ยินเราเราก็เลยปิดไมค์ไว้ก่อนนะเราลงมาถึงเราก็จะเก็บปืนก่อนนะวันนี้ ปืนที่ผมได้ยังไม่ได้ปืนนะแต่ผมได้เป็นมีดปังตอนะครับมาก็เราก็ลองหาแถวๆนี้แหละนี่นะครับได้มาแล้วปืนชาร์จอีกแล้วนะครับช่วงนี้ได้บ่อยนะปืนชาร์จเนี่ยเอ้ยเพื่อนลงเอ้ยมีคนลงมาแล้วเยี่ยมเรายิงให้เพื่อนเราจัดให้เพื่อนไง นี่เราจัดให้เพื่อนนะนี่นะโหลโหลเพื่อนได้ยินแล้วป่ะโหลเพื่อนเราไปทางไหนดีเพื่อนโอ้เพื่อนไม่คุยกับเราเลยอ่ะนั่นแหละครับเพื่อนไม่คุยกับเรานะเราก็ไม่ต้องคุยนะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับเราจะเดินไปทางไหนไม่รู้แหละเพื่อนนำพาเราหน่อยนะเราไม่ค่อยรู้ทางเพื่อนไปทางนี้เหรอเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเดินดีๆดิเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนเป็นผู้นำอ่ะเราก็ต้องตามดิเพื่อนเพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้นอ่ะเพื่อนบอกเลยปิดไมค์ดีกว่านะครับถ้าไม่คุยกับเราเดี๋ยวเราคุยกับคนดูแล้วก็อันนี้ไปคนนี่คนโอ้ยยิงไม่ทันนี่ยิงไม่ทันยิงไม่ทันนะครับไปทางอื่นดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราหาทางแถวๆนี้เอาดีกว่าเราเห็นอยู่แถวเนี้ยลองดูดิว่าถ้าเราเดินมาจะเจอหรือเปล่าเอ้าคนหายไปไหนเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนเห็นบ้างเมื่อกี้มันยังอยู่แถวนี้อยู่เลยพอมาปุ๊บไม่มีละอะไรวะไม่เป็นไรเก็บของไปก่อนแล้วกันเก็บของก็ประมาณนี้เพื่อนเพื่อนมาดูของตรงนี้ดิเพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็ว เดี๋ยวเราขอแอบตรงนี้ก่อนนะดูมีใครบ้างเพื่อนเพื่อนนี่ขนาดเราย่อก็ไม่ย่อกับเราเลยนะโอ้โห <laughs> เปิดมาหน่อยครับ <laughs> เราไปก่อนนะเพื่อนไม่มากับเราว่ะทำไมเป็นงั้น เราลองเดินขึ้นไปใหม่ทีนี้เผื่อเขาจะขึ้นไปกับเรา พอเราไปไม่ใช่ว่าเขาไปเลยนะเนี่ยเป็นงั้นไปนะคนเรานะ เพื่อนโดดเลยเพื่อน โหล โอ้คุยด้วยไม่คุยด้วยวะคนเราว่า อันนี้เป็นเมืองใหม่นะทุกคนนะใช่ไหม เมืองที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะหลงทางว่ะจริงๆเมืองใหม่เนี่ย มันเล่นค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่ามันเป็นแบบจุดที่เราบางทีเราไม่ค่อยชินไง ไอ้ผมก็พยายามเปิดไมค์คุยกับเขาแหละแต่ผมตรงนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าเปิดไมค์ว่าอะไร อาจจะถามว่าเราจะไปตรงไหนดีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะไปตรงไหนดีเพื่อน เพื่อนก็โดดๆอย่างเดียวเราก็ตามเข้าไปแหละจริงๆเขาก็เดินตามเข้าไปตอนนี้ผมเล่นมาไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้มันจะ เหลือประมาณ9คนแล้วนะทุกคนนะมันเหลือ9คนก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ในวงอยู่แล้ว ชิลไป ลืมกด skin กระเป๋ามาดิ2คลิปแล้ว คลิปที่เราก็ลืมเนี่ยคลิปนี้ก็ลืมอีกไงไปเลยเพื่อนไม่ต้องมามองหน้ากันนะ เดี๋ยวเราลองเดินแยกทางไม่แยกดีกว่าเดี๋ยวเพื่อน <laughs> เดี๋ยวฆ่ากับเพื่อนเราจะเดินไปแถวๆนี้แหละครับผมคาดว่าน่าจะมีคนรอเราอยู่นะครับ อันนี้เป็นปืนที่ มันถูกการ buff มาปะ buff เอ้ยคนเป็นคนด้วยนะเพราะว่ามันตั้ง ice wall ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่มันยิงมาจากระยะไกลเนาะมันอาจจะไม่ค่อยโดนนะครับ เนี่ยผมนะถ้าเกิดเป็นปืนอย่างเงี้ยผมยิงล้มเลยโอ้เนี่ยมันตั้งไงผมได้ปืนชาร์จมาด้วยนะครับปืนเป็นแบบปืนยิงแล้วมันชาร์จในตัวนะครับไปเพื่อนเราไปเอามาดีกว่ามั้งเพื่อนนะ <coughs> ป่านนี้มันชุบกันแล้วล่ะ <coughs> ยิง ice wall แตกเลย อุ้ยโอ้โหเกือบตายนะเกือบไปเกือบไปน้อง ยิงมันยิงเราแรงมันยิงเราแรงเพื่อน เพื่อนต้องระวังนะ ต้องระวังเพื่อนระวัง โคบไว้โคบไว้เพื่อนเดี๋ยวจะลองขึ้นไปบนบ้านดูนะครับยิงจากระยะไกลน่าจะมองเห็นได้ แต่ตรงนี้ก็ยิงพอได้อยู่อุ้ยโหแป๊บเดียวแม่งลูดเราไปหมดเลยตั้ง ice wall แบบมั่วๆนะครับอย่าว่ากันเลยนะน้องๆพี่ก็ไม่ค่อยเป็นหรอกเดี๋ยวโดดเข้าบ้านดีกว่าเพิ่งมาเล่น ID นี้ด้วยไงอันนี้เป็นแบบคลิปที่ผมถ่ายไว้นานแล้วนะครับ มันไม่ได้ถ่ายวันนี้แล้วลงวันนี้เด้อทุกคน <laughs> ถ่ายไปนานแล้วหลายวันแล้วเนี่ย เผื่อจะ2 อาทิตย์แล้วมั้งผมไม่ได้เข้าไปประมาณหลายวันแล้วเนี่ย ถ้าในแบบเวลาจริงๆนะตอนนี้นะตอนที่อัดอยู่นะ ไม่ได้เข้ามา 2-3 วันแล้วมั้ง หรืออาจจะเกินด้วยซ้ำเพราะว่า <coughs> ไม่รู้จะเข้าไปทำไมนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนปืนละอันนี้ลืมบอกทุกคนนะ เปลี่ยนปืนเป็นปืนนี้แล้วนะครับ ปืนอะไรไม่รู้ <coughs> แต่ว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ ตรงนี้ผมหลบนะอันนี้ผมพยายามหลบแล้วเห็นไหม ไอ้ติดกำแพงติดกำแพง มันยิงยากยิงเย็นไว้ไอ้2ตัวนี้ <coughs> ไอเนี่ยผมมาแล้วผมก็เนี่ยอยู่ก็ล้มตรงเนี้ยจริงๆมันเลือดผมยังได้อยู่นะเมื่อกี้ แต่มันก็ล้มนะครับแล้วสักพักนึงมันขึ้นมาซ้ำเนี่ย เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมันมาหาเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหเราตายครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเปิดแล้วก็ผมอัดไปอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ โอ้เพื่อนไม่เพื่อน เพื่อนไปชุบเราหน่อยเพื่อนเพื่อนไปชุบเราหน่อย เราพลาดอ่ะเพื่อน ไม่นะ ไม่นะเพื่อนเพื่อนยิงพื้นเพื่อน ไม่ก็ยิงเพดานก็ได้เพื่อนมันจะโดนสะเก็ดระเบิดเพื่อน ยิงเพดานนะเพื่อนเร็วเพื่อน no สุดยอดเพื่อนแจ่ม ไปเร็วหาที่ชุบ ตู้ชุบอยู่แถวข้างหน้านะเมื่อกี้ใช่ป่ะเนี่ย อัญเชิญเรามาแล้ว ขอบใจเพื่อน เรากำลังมาเพื่อนเดี๋ยวเราลงแถวๆนายเลยเพื่อน แน่นอนเพื่อนพอลงมาปุ๊บเราก็เกือบตายนะจำไม่ผิดอะไม่ใช่ลงมาแล้วเดชเลยนะไม่เอานะนี่เราเก็บ UAG เลยเป็นไงเฮ้ยลงมาก็จะโดนยิงแล้ว เฮ้ยโอ้โหล้ม หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเผื่อเพื่อนชุบเราเพื่อนวายวอลเพื่อน ปิดตัวชุบเพื่อน ปิดตัวชุบเพื่อนมันมาแล้ว <coughs> เอ้ย ยิงกูเหรอไอ้ห่า เฮ้ยมันหนีไปแล้ว เกือบไปโอ้โหเลือดเท่ากันเลยเพื่อน เรากับเพื่อนนี่เท่ากันเลยนะเลือด เราเก็บของมาก่อนจะได้ฟลูนะครับ ชุดตัวนี้นี่ไม่นำโชคแล้วผมไม่ใส่แล้วพักหลังอะ เปลี่ยนชุดปุ๊บค่อนข้างดีกว่านะครับเป็นที่ดวงแล้วอย่างงี้เนี่ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา มาทำไมจ้า มาทำไมเหรอจ้า ไปเราไปกันดีกว่าเพื่อน หาตัวท้ายเพื่อนหาตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหนนะ เพื่อนว่าเราจะเจอป่ะตัวท้ายอ่ะ เพื่อนเหมือนเราคุยคนเดียวเพื่อนตอนเนี้ย บอกตรงนะนำเลยเพื่อน ในวงอยู่แล้วเราสบาย เหมือนตัวมันตายไวมากนะครับเพราะว่าวงมันยังบีบไม่มากเลยนะครับมันก็ เหลือแค่3คนแล้วเห็นไหมเพื่อนเราไม่ใช้หรอกเพื่อนลูกซองอะเพื่อน คนมา เมื่อกี้กว่าจะยิงได้ <laughs> โอเคก็จบกันแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็วันนี้ก็มีคลิปมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังผ่านกันไปได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมนะกดไลค์ผมแล้วก็กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเลือกไปที่ทั้งหมดนะครับโอเคผมนะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะวันนี้ไม่มีอะไรละโอเคชิวๆไปนะครับที่มีปัญหาแต่เราก็ต้องถ่ายแล้วเราก็ต้องมาถ่ายอีกรอบเพื่ออะไรไม่รู้เพื่อทุกคนไงนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับเจอกันบ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's